สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาอยู่กับมิสออมอีกแล้วนะ วันนี้เราจะมาขึ้นหัวเรื่องที่ 2 กัน ซึ่งก็คือหัวเรื่องจุดศูนย์กลางมวลและจุดศูนย์ถ่วงนั่นเองอ่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ใครที่ได้เรียนในห้องเรียนไปแล้วก็สามารถมาดูคลิปได้ และใครที่ยังไม่ดูก็ดูกันเลยนะ จะได้รู้เรื่องว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไง ก่อนอื่นเลยทุกคนนะคะ เปิดใบงานขึ้นมาใบงานของเราจะมีหน้าตาแบบนี้เลยนะ ซึ่งสามารถเอาได้ที่ไหนใบงานนี้อยู่ใน Moodle ในการในครั้งนี้หยิบใบงานที่ 2 ขึ้นมานะคะ แต่ว่าสิ่งที่มิจะสอนเนี่ยไม่ได้สอนใบงานที่ 2 นะ แต่ให้ทุกคนพอจดอะไรได้ก็จดนะ ฟังแล้วจดไปพร้อมๆกัน โอเค เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยคำว่าจุดศูนย์กลางมวลและจุดศูนย์ถ่วงคืออะไร เราต้องทำความรู้จักกันก่อนนะคะ อันดับแรก รู้จักคำว่าจุดศูนย์ถ่วงก่อนอะจุดศูนย์ถ่วงภาษาอังกฤษ เขาจะเรียกว่า center of อะไร center of gravity มันคือ center of gravity นะคะ ซึ่งตัวนี้มาจากไหน gravity แปลว่าแรงโน้มถ่วง ดังนั้นก็ตามตัวเลยตรงตัว มันก็คือจุดศูนย์ถ่วงนั่นเอง หรือตัวย่อของเขาก็จะใช้เป็น CG นั่นเองนะทีนี้ความหมายคืออะไร จุดศูนย์ถ่วงเนี่ย มันคือจุดที่เปรียบเสมือนจุดรวมน้ำหนักของวัตถุนั้นๆ ไม่จำเป็นว่าจุดนี้จะต้องอยู่ตรงกลางนะคะ จุดนี้คือเป็นจุดที่เป็นจุดรวมของน้ำหนักของวัตถุนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น ทุกคนเห็นรูปนี้ใช่ไหม สิ่งนี้คือตุ๊กตาล้มลุก เออ ทุกคนลองนึกภาพตุ๊กตาล้มลุก มันจะมีความแบบโอนเอ็นไปโอนเอ็นมาใช่ปะดังนั้นทุกคนลองเดาซิว่าจุดศูนย์ถ่วงของตุ๊กตาล้มลุกอยู่ที่ไหนคำตอบคือมันอยู่ที่บริเวณด้านล่างของตุ๊กตาล้มลุกเนาะ เพราะฉะนั้นสังเกตปะว่าเห็นไหมมันไม่ได้อยู่ตรงกลางมันจะอยู่ที่จุดศูนย์รวมวัตถุ หรือเวลาที่ทุกคนนั่งอยู่กับที่เนี่ย นั่งอยู่บนเก้าอี้ใช่ไหมจุดศูนย์ถ่วงของทุกคนอยู่ที่ไหน อยู่ที่ก้นของเรานั่นเองอ่ะโอเค อันนี้คือจุดศูนย์ถ่วงโอเคนะ ต่อมาจุดศูนย์กลางมวลล่ะคือ center of อะไรคะ คือ center of mass ก็ตรงตัวเนาะ มวลก็คือ mass นั่นเอง เพราะฉะนั้นความหมายจุดศูนย์กลางมวลหรือ center of mass ตัวย่อเขาใช้เป็น cm นะคะ ไม่ใช่เซนติเมตรนะ เออ ไม่ใช่เซนติเมตรนะ จุดศูนย์กลางมวลคือ จุดที่เปรียบเสมือนเป็นที่รวมของมวลทั้งก้อน หรือพูดง่ายๆก็คือจุดที่มันอยู่ตรงกลางของวัตถุนั้น แต่มันทำไมมันไม่จำเป็นว่าจะต้องอยู่ในพื้นผิวของวัตถุ มันจะอยู่ข้างในหรือข้างนอกวัตถุก็ได้ คือยังไงยกตัวอย่างเช่นนี่เลยโดนัท โดนัทของเรามันเป็นไงคะ มันมีรูตรงกลางถูกไหม ซึ่งจุดศูนย์กลางมวลของโดนัทนี่แหละ อยู่ตรงกลาง สังเกตดีเห็นไหม มันไม่ได้อยู่บนเนื้อของโดนัทเลย มันอยู่ตรงพื้นที่เปล่าๆ แต่มันคือตรงกลาง ทีนี้ทุกคนลองนึกถึงอีกสิว่าสิ่งรอบตัวเราอะ อะไรที่มันมีจุดศูนย์กลางมวลอยู่ตรงกลางแต่ว่ามันไม่โดนเนื้อ ลองนึกไปรอบๆนะ ล้อรถ ก็ใช่เนาะห่วงยาง แหวนกำไลอะไรก็ตามที่มีลักษณะเป็นวงกลมหรือเป็นลักษณะไหนก็ได้แต่ว่ามันจะมีแกนตรงกลางเนาะมีรูตรงกลางสิ่งนั้นเนี่ยก็จะพบว่าอ๋อโอเคจุดศูนย์กลางมวลเขาไม่ได้อยู่บนพื้นผิวนะอะไรประมาณนี้โอเคทีนี้อย่างที่มิดบอก จุดศูนย์กลางมวลของวัตถุ ที่รูปทรงต่างกันออกไปเนี่ยเขาก็จะมีจุดศูนย์กลางที่แตกต่างกันนะคะซึ่งในหน้านี้ก็จะบรรยายไว้ว่าอ๋อโอเคลักษณะของวัตถุเนี่ยรูปร่างมันเป็นยังไงจุดศูนย์กลางมวลมันก็จะแบบอยู่บริเวณนี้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 เขาก็จะบอกไว้ว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ไปอ่านกันเองนะจ๊ะไปอ่านกันเองมาดูสิ่งต่อไปสิ่งที่น่าสนใจ การหาตำแหน่งของจุดศูนย์กลางมวล มาใน part คำนวณแล้วนะมาใน part คำนวณ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจกันก่อน คำว่าจุดศูนย์กลางมวลจุดเนี่ย ให้ทุกคนนึกถึงมันเป็นพิกัดจุดคือพิกัดถูกปะจุดคือพิกัดซึ่งพิกัดประกอบไปด้วยอะไรมั่ง x กับ y ถูกไหมเพราะเรากำลังคิดในระนาบพิกัดเนี่ยเวลาเราเขียนเราก็เขียนเป็น x และ y แบบนี้เสมอเนาะ x ขึ้นก่อนแล้วตามด้วย y ทีนี้ทุกคนลองสังเกตแล้วเราจะรู้ได้ไงเราจะหายังไงวิธีการหา จุดศูนย์กลางมวลหรือตำแหน่งของศูนย์กลางมวลทั้งระบบเนี่ยหาได้จากสูตรนี้เลย สูตร2สูตรนี้ ซึ่งมิดบอกว่าไงมิดบอกว่าจุดเนี่ยมันก็คือพิกัดดังนั้นมันมีค่า x กับ y ไงเราก็ต้องคิด x กับ y แยกกัน ทุกคนลองสังเกตอันนี้ก่อนรูปทางด้านซ้ายมือของเราพบว่ามันมีมวลทั้งหมดกี่ก้อน ในที่นี้เขาก็จะให้มาทั้งหมด4ก้อนเนาะให้มา4ก้อนทีนี้ทุกคนลองดูการคิดตำแหน่ง x เนี่ยจะเกิดจากมวลก้อนที่1คูณกับตำแหน่ง x ที่1ดูยังไงเราไปดูเลยมวลก้อนที่1อยู่ตรงนี้ ตำแหน่ง x ที่1เราก็ดูเลยว่าไอ้มวลก้อนที่1ของเราเนี่ย ตำแหน่ง x มันคือตรงไหน มันคือ x 1เพราะฉะนั้น เวลาเราเอามาเขียนเราก็เขียนว่ามันคือ m1 คูณอยู่กับ x 1อันนี้คือจบของมวลตัวที่1ต่อไปมันจะบวกด้วยมวลตัวที่2ซึ่งมวลตัวที่2อยู่ไหนไปดูมวลตัวที่2อยู่ตรงนี้ ตำแหน่ง x อยู่ตรงไหนเอาลากลงมาให้มันโดนแกน x มันคืออะไร x 2เพราะฉะนั้นมันก็คือบวกด้วย m2 x 2และแน่นอนตัวต่อไปมวลตัวที่3อยู่ตรงนี้ ตำแหน่ง x ที่โดนก็คือ x 3ตรงนี้เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าอ๋อมันก็บวก m 3บวกคูณ x 3นะคะและสุดท้ายมันก็จะบวกไปเรื่อยๆจนถึงมวลตัวสุดท้ายคูณกับตำแหน่ง x สุดท้ายที่มวลตัวนั้นอยู่โอเคไหมอันนี้คือฝั่งด้านบนทีนี้มันยังไม่จบมันยังส่วนด้วย มวลทุกตัวบวกกัน มวลทั้งระบบบวกกันในที่นี้ก็คืออะไรมั่ง m1 m1 บวก m2 บวก m3 แล้วก็บวกไปเรื่อยจนถึง mm นั่นเอง โอเคไหมอันนี้คือกรณีที่เป็นพิกัด x ต่อไปถ้าเราจะหาพิกัด y หายังไง นี่เลยพิกัด y พิกัด y ของเราคิดเหมือนเดิมเลย แค่เปลี่ยนตำแหน่ง x เป็นตำแหน่ง y แค่นั้นเอง ดังนั้นอันนี้ก็คืออะไร m ตัวที่ 1 ไปดู m ตัวที่ 1 ตรงนี้ และพิกัด y ตรงไหนก็ลากไป ลากให้ไปตัดแกน y ปุ๊บ อ๋อ คือ y 1 เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า อ๋อ มันคือ m 1 y 1และแน่นอนมันก็จะบวกไปกับ m 2 y 2บวก m 3 y 3บวกไปเรื่อยๆ จนถึงมวลก้อนสุดท้าย ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจคือตัวส่วนของพวกเขาทั้งสองระหว่าง x กับ y เนี่ยมีค่าเท่ากัน เพราะว่าอะไรมันคือผลบวกของมวลทั้งระบบนั่นเอง โอเคไหมจ๊ะ อันนี้คือวิธีการคำนวณ เพราะฉะนั้นต่อไปเราจะมาดู example กันเล็กๆน้อยๆนะ example กันเล็กๆน้อยๆมาสำหรับข้อนี้สิ่งนี้นะคะ เรามาลองดูกัน ทุกคนลองสังเกตในรูปนี้เนี่ยมีมวลอยู่ทั้งหมด 4 ก้อนด้วยกันถูกไหมซึ่งไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องซีเรียสเลยว่าเราจะให้อันไหนเป็น m1 m2 m3 m4 อะอันไหนก็ได้แล้วแต่เราคิดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมิจะเรียงลำดับจากซ้ายไปขวาแล้วกันเนาะอันนี้ก็เป็นมวลก้อนที่ 1 อันนี้ก็เป็นมวลก้อนที่ 1 2 3 แล้วก็ 4 แบบนี้เนาะเมื่อกี้มิดบอกว่าเวลาเราคิดเราต้องคิดเป็นพิกัดใช่ไหมซึ่งพิกัดมันคือ x y ดังนั้นเราต้องหาแยกกัน ก็หาของแกน x ก่อนอะหาของแกน x ก่อน ซึ่งมันก็คือ xcm นั่นเองก็คือ x center of mass นะคะ ก็จะได้ว่าไปดูเลย มวลตัวที่ 1 ของเรา ค่ามวลเป็นอะไร ค่ามวลคือกิโลกรัมนั่นแหละ น้ำหนักของมวลก้อนนั้น มีค่าเป็น 3 กิโลกรัมอันนี้คือ m1 ก็ใส่ลงไปก่อนเลยว่ามันคือ 3 ต่อไปมันจะคูณกับอะไรคะ คูณกับตำแหน่ง x ที่อีมวล 3 กิโลกรัมนั้นอยู่อ่ะ ก็ลองดูดิมันลากลงมา มันคือเท่าไหร่ มันคือ 1 เพราะฉะนั้นทำการคูณอะไร คูณ 1 เข้าไปเลยนะอันนี้มวลก้อนที่ 1 เสร็จละ ต่อไป มวลก้อนที่ 2 บ้าง มันคือกี่กิโลกรัมคะ 4 กิโลกรัมเนาะ มันคือก้อนนี้ 4 กิโลกรัม แล้วลากมาตัดแกน x คือ 2 เพราะนั้นก็คูณ 2 แล้วก็บวกกับมวลก้อนที่ 3 คือตัวนี้ 2 กิโลกรัมใช่ไหม2 กิโลกรัม แล้วก็ทำการลากลงมาให้มันตัดกับแกน x ปุ๊บ ปรากฏว่ามันตรงที่ 4 เพราะฉะนั้นมันก็จะคูณกับ 4 ต่อไปมันก็จะบวกกับมวลก้อนสุดท้ายมวลก้อนที่ 4 ก็คือ 2 กิโลกรัม 2 กิโลกรัม ลากลงมา เช็คซิ ตัดที่ 7 เพราะฉะนั้นมันก็คือคูณกับ 7 นั่นเอง โอเค ต่อไปยังไม่จบใช่ไหมมันต้องทำไงต่อ ส่วนด้วยผลบวกของมวลทุกตัวรวมกัน ซึ่งมวลของเราประกอบไปด้วยอะไรมั่ง 3 ใช่ไหม3กิโลกรัม บวก 4 กิโลกรัม บวก 2 กิโลกรัม แล้วก็บวก 2 กิโลกรัม นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราลองคิดเลขดูซิ อันนี้ก็จะได้เป็นอะไร 3 บวก 8 บวก 8 บวก 14 แล้วก็จะส่วนด้วย 11 ตรงนี้จะได้เป็น 33 ส่วน 11 หรือเท่ากับ 3 นั่นเอง แสดงว่าเราได้พิกัด x ยังได้แล้วก็รอไว้เลย พิกัด x ได้ละ ต่อไปพิกัด y บ้าง พิกัด y พิกัด y พิกัด y หาอย่างไร เหมือนเดิม ใช่ไหมมิกบอกว่าเราก็แค่ทำการเปลี่ยนตำแหน่ง x ให้เป็นตำแหน่ง y เพราะฉะนั้น ycm ของเรา จึงมีค่าเท่ากับมวลเหมือนเดิมเลย มวลก้อนที่ 1 ก็คือ 3 กิโลกรัม ไปดูตำแหน่ง y ของมวลก้อนที่ 1 มันตัดอะไร 8 ใช่ไหม มันก็คูณ 8 ต่อไปบวกมวลก้อนที่ 2 คือ 4 กิโลกรัม ดูดิมวล 4 กิโลกรัมลากไปตัดอะไร 4 ก็คูณกับ 4 ต่อไปบวกกับมวลก้อนที่ 3 ซึ่งก็คือ 2 กิโลกรัม ลากไปตัดอะไร 9 เพราะฉะนั้นมันก็คูณ 9 และสุดท้ายบวกกับมีขอขยับข้างล่างนะ บวกกับมวลก้อนสุดท้ายคือ 2 กิโลกรัม แกน y ดูดิ ลากไปปุ๊บตัดกับ 6 เพราะฉะนั้นมันก็คือ 6 นั่นเอง ตัวส่วนมันจะเหมือนเดิมใช่ไหม เพราะมันคือผลบวกของมวลทุกตัวรวมกันนะ เพราะฉะนั้นมันจะได้เป็นอะไรคะ มันจะได้ออกมาเป็น 24 บวก 16 บวก 11 บวก 12 ส่วนด้วย 11 เพราะฉะนั้นเราจะได้ค่าของ YCM ออกมาเท่ากับ 63 ส่วน 11 ดังนั้นเราก็เอาตัวเลขเนี้ยไปตอบเลยมันก็คือ 63 ส่วน 11 คือคำตอบ เพราะฉะนั้นเวลาเราตอบเนี่ยให้เราตอบเป็นพิกัด ซึ่งพิกัดก็คือนี่เลย 3 กับ 63 ส่วน 11 นั่นแหละคือคำตอบนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนพอรู้วิธีแล้วนะ ในใบงาน มีโจทย์นี้และโจทย์นี้อยู่ให้ทุกคนลองทำนะคะ ลองทำเอง เฉลยของตัวนี้ได้เป็น 172 ส่วน 17 กับ 120 ส่วน 17 นะคะ กับข้อนี้ออกมาเป็น 14 แล้วก็ 10 นะ ลองทำกันดูนะคะสำหรับวันนี้เรื่องนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมทบทวนกันด้วยล่ะทุกคน บายบาย